เอาลงหายไปไหนเนี่ยเอาโดนโป๊ก กูยืนอยู่ในป้อมโดนโป๊ก ขนาดนั้นเลย เนี่ยยืนอยู่ตรงเนี้ยก็โดนโป๊ก
ว้าตกใจ
เออเออเออนี่ไงนี่ไง
นี่
ตกใจเลย
คนเปรี้ยวอ่ะ
อย่างกับผีอ่ะ
เปรี้ยว เปรี้ยวนี่หว่า
สะดุ้งจริงเมื่อกี้
มันมาทำอะไรตรงนี้
เสียเลือดเลย
สาวเลยนะจ๊ะ
โอ้ยตกใจ support มึงไม่เดินมาด้วยกันมาเดินมันก็ได้แล้วนะ หัวใจจะวาย
ไอ้เคมันสู้เฉยเลยวะ
สู้ได้พี่เคมันเก่งต้นเกมอ่ะพี่ยืน trade กับมันเลยอย่าไปกลัวแต่ถ้ามันใช้ Q อะถอยกันก็ได้เอา
แบบว่ารอมันดึงดาบอย่างเงี้ย
ใช่ดึงดาบพี่ก็ถอย รอมันตี minion ไปก่อนอะไรมันละเพราะดึงดาบมันจะได้โล่ด้วยแล้วก็
นานไหม
แป๊บหนึ่งแป๊บเดียว เป็นไงล่ะอุ้ยทำไมมันเวลสอง อุ้ยไม่ได้คีป โห ฆ่ามันเลยอสอ มันไม่ฆ่ามันให้มันตายเรา อุ้ยมันเดินอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> เอาเวล up พอดีดอกทองมาก
อ๋อ
ถ้าเวลมันไม่
อะไรวะ
up มันตายแล้วนั่นน่ะมัน up พอดีอ่ะ
โอ้ skill มันไกลแท้
โอ้ยลาคีปไม่ได้เลยอ่ะมึงอ่ะไม่ช่วยกูตีคีปเลยบางตัวดอกเขาป้อมก็ไม่ช่วยกูตีปล่อยมันเข้าบ้านมา นั่น เออตีอย่างนี้บ้างสิ25 ต่อ 31ว้าว เอาสิ เลิศมาก
ใครจะมาไหมเนาะ
สู้ได้สู้ได้พี่เขาไว้เอาเลยอันติเลยอันติสู้กับมันเลยเดี๋ยวเพิ่งใช้ E นะเดี๋ยวมันจะ แฟดขึ้นอ่ะเก็บ E ไว้รอพุ่ง แล้วก็พุ่งอ้าว
ไปค่ะ
อืมฉันเจอใครวะ
กำลังไปอยู่
เออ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 ยีเลิศยีเลิศเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เออ support ก็ทำดีแล้วแหละแต่มันจะดีกว่านี้
โอ้
เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ เวียโก้อะไม่รู้ว่าเวียโก้จะอยู่หรือเปล่า
อันนี้พี่เจอฉันต้องออกอะไรอ่ะอีคิปปะ
มันทำตัวแปลกๆนะ ลองป่าละอีขิบก็ได้พี่ตอนนั้นอะ
โอ้ยโอ้ย
อีคิปแล้วอะไรต่อแบ็คเฮลแบ็คเทเบอร์ปะ
ใช่
นี่ นี่เจอดิส โดนพิษกูไปเลย
เฮงเล็งแต่เอดี โอ้ย ไม่ได้คลิปเลยฟาร์มคลิปแม่งห่วยแตกมาก เฮ้ยเลิศจริงๆ
มาแล้วมาแล้วจะช่วยเฮลเฮลเฮล
พี่บอลระวังนะเอ็นนี่ไปอันตีไป
ใช่
จริงอะ
อุ้ยหืม
ได้ไง
แม่งออกมาจากดาร์กแมปพอดีเลย ไม่ทัน
เอโก้อยู่ป่าล่างอ่ะ
รอได้ไหมข้างบนจะเกิด
วายวายวาย หนีเลยจ้าหนีเลยจ้า เอานี่สิเอานี่สิป่ามันอยู่ล่างอะไอ้หนุ่ม โอ้ย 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 ก็เดินเดินมาดูดมันเลย ว้ายไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว สวยมากพี่โก้
โอ้ ตัวหนึ่งยิงเลยยิงเลยยิงฟรี เลิศยิงได้ไม่เหลืออะไรละ
แอร์ระยะประชิดเวอร์ <laughs> จุ่มหน้าเลยหน้าจุ่ม
ไฟเวอร์มึงควรออกคาสติล
จริงไปไหนวะ
ต้องหาสติลเท่านั้น
จริงโผล่หัวมา ว้ายเลี้ยวหน้ามาแล้ว อ้า โอ้โห มันลงหัวเลยอันตีอ่ะ ก่อนน้องอันตีไปกลางนะ รอแป๊บนึงรออีเว็บหน้าก่อน เอา พี่
หืม
ไปถึงน้องอันตีช่วย support กัน
มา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 
ไม่ใช่อันตีให้ support ไปแล้ว
ไม่ต้องละ
<laughs> support มันไปตายโง่อ่ะ
ดอกเจ็บมันอีก ช่วยมันอีก เออหน้าถูเลยหน้าถูเลย เออแรงกว่านี้
ระวังหน้ากลางหายกลางบนหาย
มิโก้ระวังฝั่งละนะเดี๋ยวเลี้ยวหน้ามาอ้อมหลังพี่นะ
อ๋อ อ๋อ
เออ
อ๋อโอ้
<laughs> ว้าย
โอ้แฟด
ว่าจะรอดอยู่แล้ว
มันแฟดมันตีมันแฟดคิวเลยอะ
พี่ไปตรงๆ
อ่ะเลิศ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  ทีนั้นมันไม่มีอันติยิงยิง
หืม ยิงฟรีไหม
สวยหลบสวยหลบสวย ปองแปงปองแปงเปิดจานเมื่อกี้
อ่ะ
อุ้ยนิดเดียว
อ๋อมันไม่ตายให้อ่ะ ไม่มีแฟดแล้ว แล้วแอมมันต้องออกเลยต่อ คลีเหรอ
ปกติเล่นออนฮีตอะ
ออกลุนคิงแล้วกัน พี่โก้มาเร็ว
ไม่ดู
นี่อีจริงหน้าโง่
เออเลิศ
อยู่บนสองตัว
หาดูเลยเหรอ
ดูดซ้ำ
เฮ้ยบนสามตัวว่ะ
ดูดเลย
พี่โก้ดันเลยก็ได้
เฮ้ยนี่ก็อยู่ว่ะ สี่ตัวว่ะบนอยู่บนสี่
ชนะ เราได้ไหม
ไปก็ได้
วายวาย
อีเออแม่ง
เอาเลยอันนี้ข้างหลัง
ไปเป็นมาสหา โอ้ยมันไปมาซี
น้อยตามไม่ถึงตามไม่ถึง
ไอ้เหี้ยเฉินลงไอ้ห่าเอ้ย
ใครมาช่วยไหม เขานัวกันอยู่ฝั่งล่างพี่ เออเลิศเลิศโดนเลย
อ้าวหาย ตูมเอามันเร็วทำได้ทำได้
โอน
โอ้โห
โอ้ย โอ้โอ้ยโอ้โดนตีซ้ำอีก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อ้าวเยอะเกิน
โคตรเยอะ
นะถอยมา
ดูเลี้ยวหน้าเหรอ
น่าดูแครี่
เออโลกว่า
แครี่มันฟรี
อืม อยู่แครี่
เออ
<laughs> เป็นไงล่ะอีจริงอีดอก ถึง อีเหี้ย โอ้ตอแหล มาสิ
กำลังตามไปช่วยหนู
โอ้ยแล้วกูสัตว์จะล่อให้อีหนังหมา
ไม่มีดูดแล้วอ่ะ โอ้ยโดนเห็นมาจากไหนวะ
สบายอันติแล้วก็เข้าถ้าจะล่อให้แล้วแม่งแบบอะไรก็ไม่รู้
อ่ะ
จริงไม่ถึงพี่โก้เข้ามัน
เออ
มานี่ไหม
วาร์ปมา
สำหรับพี่บอย เชื่อมันจะมาตอแหล หรือว่าเรา บอลลอนดี พี่โก้มารอดูดมันพี่โก้
ไม่มีดูด16 วิ
โอเคมันไม่ข้ามถอยเลย อุ้ย
ไหนวะเนี่ย
ถอยเลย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  ถอยเลยถอยเลย นั่นไง
ถอยเลยถอยเลย
มีดูดมีดูดมีดูด
โอเคโอเคตามอยู่ตามอยู่แต่ว่า
ไม่ทันละ
ถอยเลยพี่โก้เห็นไหม
ไม่ทัน
ออก
โอเคถอยเลยไม่มีอยู่จริง
เลยไม่มีอยู่จริง
ไอ้มัวไอ้นี่มัว
ได้อยู่ ยิง
มัว ที่นี่จะตายละแครี่
creep น้อยมากเลย creep 130เป็น carry ที่ creep น้อยมาก
ตุ่ม
I am the ball
กำลังไปฮะ
กำลังมานะจ๊ะ
เดี๋ยวจูดให้
โอ้ย
ไปเอามันมาสักตัวนึง
มีคนเทเลนะ
ส่วนว่าพี่โก้ก็ดูดสวย
แรงยังวะ ไม่ได้ยิงฟรี
เป็นไงล่ะ
แบบยิงไม่เกรงใจแทงนี่เลย
กูดูดกูดูดจริงไปกูต้องโดนไอ้ยกูดูดเยโก้โดนทิ้งทีแบบตุบๆอ่ะ ทีหลังหักอ่ะ
เลิศ
จบได้เพราะมันมีบาลอน
ดีเกิน support